สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้ก็เป็นวันแม่ครับทุกคน เอ่อก็ตรงกับวันพระนะครับ ทุกคน ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ครับ ทุกคนบ้านทุกคนได้ตกกันบ่ครับเมื่อคืนนี้ อ่า วันนี้ก็จะมาอัปเดตวัดป่าดอนบ้านเถื่อนกันว่า อ่าคนจะมาหลายบ่มื้อนี้เป็นวันแม่นะครับ ทุกคนนี่ครับบวกข้างหน้านี่ก็สิเอ่อหงๆในจักหน่อยเพราะฝนตกครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับนี่ ถ้ายืนตากนี่เปียกแค่ครับขนาดตัวบ่แห้งนี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่าภายในงานกันครับว่า จะมีญาติโยมมากันหลายหรือน้อยกัน และมาทำอีหยังกัน มาทำ อ่าเปิดโชคเปิดลาภหรือว่า มาบนมาแก้บนอีหยังกันเดี๋ยว เขาเข้าไปเบิ่งกันเลยครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ครับ ฝนกำลังตกพอดีครับเนี่ย เนี่ยโอ้คนหลายอยู่เด้ทุกคน ครับ ก็มีใส่เสื้อสี ฟ้านี่มันจะใส่เนาะ ทีมเสื้อสีฟ้าน่าจะเป็นทีมหนองคายด้วยนี่เนาะ พญานาคหนองคาย ครับเป็นสีฟ้าๆนี่ครับ มื้อนี้ก็นั่งเสื้อนั่งพรมบ่ได้ครับ ต้องได้นั่งเก้าอี้ครับเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้มันก็ไหลเข้าไปใน เอ่อ ในลาน พญานาคครับทุกคนถึงแม้จะไม่โดมก็ตาม เพราะว่าพื้นน่ะมันบ่ตรงครับ มันเอียงเอียง ก็เลยเฮ็ดให้อ่าเวลาฝนตกมาแล้วน้ำมัน ตกเข้าไปครับมันนี่ก็สิมีโรงทานอย่างน้อเนาะคือมี อ่าฝังมังกรเนาะ มีแก้วมังกรครับทุกคน วันนี้ก็ มีโรงทานแก้วมังกรที่บอก โอ้ก็แจกคนละถุงเลยเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
อ่า นั่นไม่นะ
นี่ครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้อัปเดตในการเจิมมือเปลี่ยนเป็น พรมน้ำมนต์เอาครับทุกคน
เออห้าล้าน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศของวันที่สิบสอง
สาธุ
สิงหาคมครับนี่ครับ ก็จะมี
อ่าได้ได้
ญาติโยม
สิบเก้า
ได้หลั่งไหลมาเพื่อเป็นวันแม่กัน ครับแม่ก็จะพาลูกมาที่นี่มาทำบุญหรือ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ลูกก็จะพาแม่มาประมาณนี้ครับ ถ้ารู้จักอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านไกลก็มาครับ
ไม่รวยไม่ยอมนะ
แถวลาวก็มาแถวใต้แถวเหนือมาทุกที่ครับทุกคน ครับ
เอาคณะเราไปยังไม่ได้รูปพระอาจารย์นะ
นี่คณะอะไรกันจันทบุรีโอ้มาจากจันทบุรีครับเนี่ย มาไกลมากครับ
สองผ้าอ่า
ก็น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
นี่นี่แบบนี้หมดหรือยัง
เพิ่งจะมาถึงมั้งครับทุกคน
เออเอามา
เนี่ย
เอาเฮงเฮงรวยรวยอ้าวพอต้องตีพระอาจารย์ตีคนเดียวก็พอแล้วเพียงอ่าสาธุเออเอาทางนี้ค้างมาสมพรเลยเป็นคุยหน้าคุยหลังนะ โอ้พอถึงมันก็พูดพูดไปเลย เพียงอ่าสาธุ อ่ารวยรวยปังปัง เออเป็นอะไรอ่ะ เอา โธ่
ฟาดไปในมือหนึ่งลูกยางได้เลยหลักสาธุไว้ลูกสาธุไว้
อ้าว
สาธุไว้ลูกเออ
ถ้าฟาดแล้วลุกเดินได้รับรองพระลินไม่มีที่อยู่ เพราะว่าอะไร
หมอตกงาน
เมน เดี๋ยวหมอตกงาน เดี๋ยวเดี๋ยวคนป่วยก็มารอคิวขนาดฟาดหายบ้างไม่หายบ้าง ขนาดนี้ก็ยังไม่มีที่จอดรถแล้วอ้าว อ่าสาธุอ้าวบุญรักษา เออเอาเดินมึงดูไป อันนี้ไปญี่ปุ่น
แล้วเราอย่าแทรกเด้อ อายเขาไหมนั่นแหละมันจะได้คำถามอยู่เนี่ย ขันบอกคือจะมามาหาพาคือคือขันบอกนั่งฐานนั่นแหละใจฮือใจห้อน เอาบางคนถามว่าพระอาจารย์บัวไลไปไหน ทำไมพระอาจารย์บัวไลถึงไม่ลงมา ขอแจ้งให้พี่น้องได้ทราบว่า กับผมก็ไม่ทราบ เอาผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ดีนะเรื่องถามอาจารย์นี่
ปล่อยก็โบหูคือกันเนี่ย
แน่ ไม่มีใครรู้ดังนั้นห้ามถาม แม่มาจากไหน อยุธยา ทำไมถึงได้มาวันนี้น่ะ ฝันเห็นอาจารย์ฝันว่ายังไง ไปตามให้มาที่นี่ไปตามในฝันเลยเหรอโอ้วันนี้ก็เลยมามาจากบางน้อยเลยนะแล้ววันนี้มาขายที่ด้วยเหรอ ขายเท่าไหร่ สามล้านห้าที่อยู่ที่ไหน ระยองถ้าขายได้จะบอกแก้บนเท่าไหร่ ตามกำลังทรัพย์เนาะอ่าโอเคอันนี้คุณพี่มาจากไหน อยุธยามาด้วยกัน
เอาผัวกับเมียกันหรือเปล่าไอ้
พี่พี่เอายังมาฝากกันมาเนี่ย
อดีตอดีตแฟน
ไม่เอาเอาอะไรมาฝากวันนี้เอาเอาเอากิจการโรงแรมมาฝาก
อันนี้ขายเท่าไหร่นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
สองพันกว่าล้าน
สองพันห้าร้อยล้าน
เราได้ค่าในหน้าเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าล้านอีถวายเท่าไหร่มันได้ หลักล้านเนาะอ่าโอเค
อันนี้โอ้บอกเรามากกับผู้ใดเนี่ยเรามากบอกอันนี้ผัวหรือเมีย อดีตบ่ อดีตเอาตอนนี้บ่แม่นนะบ่
โอ้ยคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวซวยนะนี่
ตา
โอ้ยมั่งกันอยู่ตำรวจมาตายนะพระอาจารย์ลิงอยู่เนาะมาที่ว่าเด้
อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์เอาส่วนให้นอนนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ลิงมาสวดให้นะครับ โอเคเอาสาธุครับ
ครับตอนนี้ก็ญาติโยมก็เริ่มเป็นระเบียบขึ้นมาแล้วครับทุกคน
มามามาไหลมาเลยไหลมาเลย
แล้วก็
อ่าทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นลำโพงเล็กแล้ว
ก็ญาติโยมก็เริ่มเบาบางขึ้นแล้วก็
ครับ
อ่าเพราะว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครูบาอาจารย์ท่านจะได้พักผ่อนเออ
แต่ที่มาก็มาเรื่อยๆครับทุกคน เพราะวันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนทั้งวัน
เที่ยง
เออเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลำโพงเล็กนะมัน
ก็ ส่วนมากมันจะตกแต่วันพระครับไม่รู้ว่าเป็นอย่างคือตกแต่วันพระ
ไม่
ไม่ไม่
ครับ เพราะว่าที่วันพระปุ๊บนี่เริ่มฝนตกขึ้นมาทันทีเลยครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนกี่โมง
ไม่ได้เตรียมมือครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ ลานพญานาคครับพระอาจารย์ก็ได้รับญาติโยม จนกว่าคนสุดท้าย
ปกไปรับสัญญาณ
ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เห็นน้องสาวของพระอาจารย์ลินน้องสาวคนสุดท้องครับ
ไหน อ่าเข้ามาครับเข้ามาใกล้เสร็จแล้วไหลออกมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนนะครับ
เดี๋ยวเรา เดินไปถามกันว่า เออแกชื่ออะไรครับ แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวนี่ไงเสื้อสีดำๆครับ
อ่า
เราจะเดินไปเดิน เดินไปถาม
อืมสาธุสาธุ สาธุ
มันโดนแล้วครับ บอก อันนี้คือน้องสาวของพระอาจารย์นะครับซื้ออย่างเจ้าซื้ออย่างก่อน
เอาลงมา เรียกพระได้เจ้า
ฮะ
ครับผม
เจ้าซื้ออย่าง
ไอ้น้องคนนี้ครับลงมาเรื่อยๆเขาจะได้เรื่องเป็นกุศลกันครับลงมาครับลงมาครับ
ซื้อนี้ อ๋อซื้อนี้ครับ เนี่ยเป็นน้องสาวของพระอาจารย์ครับใครไม่เคยเห็นกะ
ตัวอะไรก็ได้
กระเบื้องไว้นะครับนี่
นะครับการมาทำบุญอย่าเลือกพระเลือกวัดอย่าเลือกวัดเลือกวาศรัทธาเราต้องศรัทธาทั้งหัวใจ
เราซอยเก็บตัววันนี้ฮะ ยังก็
พอเป็นมามาหอดแล้วโอ้ยพ่อพระอาจารย์บ่ไล่วันหรอกจะแม่พระเทศอยู่
บ่ได้ทาย <laughs> ครับนี่ก็จะเป็นน้องสาวของพระอาจารย์นะครับ
ไหลออกมาเลยครับ ถ้าแม่นผู้ดีผู้ดีอยู่ที่
เนี่ยเอาอายครับเมื่อกี้นี้เขาเขาว่าไทยเห็นหนังมาแล้วก็
แม่ขยับมาฝั่ง
อ่า เรื่อยๆเด้อพระอาจารย์ท่านจะได้เป็นพักผ่อน อ่าสาธุ ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้ออย่าลืมไปขอพรที่พระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะ
ลงมาเลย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 
อ่า เอาธูปไปขอจุดมาด้วย
เพราะว่าพระอาจารย์จะพักผ่อนแล้วครับลงมาเลยลงมาเลย
อ่าสาธุโชคดีร่ำรวยเด้อ ปิดหนี้ปิดสินปิดทุกข์ปิดโศกปิดโรคปิดภัยอย่าเจ็บอย่าจนเด้ออยู่ดีมีแรงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยอิติปิโสนะโมพุทธายะสาธุอันนี้พาสปอร์ตลาว เอาไปให้ต่างประเทศเด้อ อ่าอ่า อ่าอ่า สาธุมาจากลาวเนาะ